สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Tarot by Luktan ช่องที่เราจะดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ คลิปนี้จะเป็นการดูดวงชาวราศีกรกฎหรือผู้ที่ผูกลัคนาแล้วเป็นราศีกรกฎนะคะ ในช่วงเดือนนะคะ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ช่องนี้เราจะอ้างอิงการแบ่งวันที่ตามโหราศาสตร์ตะวันตก ฉะนั้นผู้ที่เกิดราศีกรกฎนะคะ ก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะคะ ถึง ยี่สิบเอ็ดกรกฎาคมค่ะ สำหรับใครที่ต้องการดูตามลัคนาและยังไม่ทราบลัคนานะคะ ลูกตาลจะแปะลิงก์เว็บไซต์ในการหาลัคนาไว้ให้ด้านล่าง การทำนายครั้งนี้จะเป็นการทำนายโดยกว้างไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับใครเป็นพิเศษ ฉะนั้นดูได้เพื่อเป็นกำลังใจเป็นแนวทางค่ะ แต่สำหรับการตัดสินใจแล้วแนะนำเป็นการดูดวงส่วนตัวและสามารถติดต่อลูกตาลได้ที่ ไลน์ Official Account ไลน์ แอด แอด Tarot by Luktan เลยนะคะ ในช่วงเดือนนะคะ มกราคมนี้ชาวราศีกรกฎจะเป็นยังไงบ้าง เดี๋ยวเรามาดูหน้าไพ่กันค่ะ ไพ่ตรงกลางของคุณคือ Five of Pentacles นะคะ Two of Wands Seven of Pentacles Nine of Wands ค่ะ Ace of Pentacles ค่ะ King of Cups นะคะ Two of Cups Ace of Wands The High Priestess และใบสุดท้ายของคุณคือ The Star ค่ะ ลูกตาลมองว่าเดือนนี้นะคะ จะเป็นเดือนที่คุณต้องอดทนนะคะ แต่มีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ มีโอกาสหาช่องทางในการทำเงินใหม่ๆนะคะ มีโอกาสเจอคู่ที่ดีค่ะ แล้วก็มีเจ้านายที่ดี หรือว่ามีคนคอยช่วยเหลือ support สนับสนุนนะคะ ผู้ใหญ่หนุนนำได้ค่ะ ในเรื่องของการงานแล้วก็การเงินนะคะ ช่วงที่ผ่านมานะคะ Two of Cups ขึ้นมาค่ะ แปลว่าคุณเอค่ะ อาจจะเจอกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ คู่ค้าที่ดี หรือว่า partner หุ้นส่วนที่ดีเข้ามานะคะ บางคนอาจจะมาในรูปแบบของเพื่อนร่วมงาน บางคนอาจจะมาในรูปแบบของซัพพลายเออร์นะคะ บางคนอาจจะมาในในลักษณะของลูกค้านะคะ มีโอกาสในการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ Ace of Wands Ace of Pentacles ขึ้นมาเนี่ย บ่งบอกว่ามีโอกาสใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะ มีโอกาสที่คุณจะได้ทำอะไรตาม passion ได้ลงทุนอะไรใหม่ๆกับตัวเองนะคะ The High Priestess ขึ้นมาค่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองคุณนะคะ มีโอกาสที่คุณนะคะจะมี sense ที่ดีนะคะ มีโอกาสดีๆเกิดขึ้นกับคุณค่อนข้างเยอะค่ะ แต่ Five of Pentacles ที่ขึ้นมาตรงกลางนะคะ ยังบ่งบอกว่าช่วงนี้ค่ะ คุณเองอาจจะรู้สึกอึดอัด หรือว่ามีความรู้สึกว่า ทำงานแล้วผลลัพธ์มันอาจจะยังไม่ได้ หรือในอีกมุมนึงค่ะ ตัวของ Five of Pentacles แล้วก็ Nine of Wands คุณเองอาจจะยังรู้สึก เอ่อไม่มั่นใจในตัวเอง แต่รู้สึกอย่างนั้นนะ เพราะว่าตอนว่าใบรอบข้างเนี่ยมันออกมาในทิศทางที่ดี มี support เอ่อ ecosystem ที่ดีอะค่ะ แต่ว่าตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าผลลัพธ์ยังไม่ได้เท่าที่เราต้องการ หรือว่าในลักษณะบางอย่างอะคุณเองอาจจะอยู่บนความอดทนอยู่อะค่ะ มันมีเหมือนกับสิ่งที่เราทำไว้ มันอาจจะยังไม่ได้ออกบอกออกผลในในช่วงที่ผ่านมานะคะ ทำให้คุณมีความวิตกกังวลนะคะ หรือว่ามีความไม่มั่นใจในตัวเองนะคะ Two of Wands ขึ้นมาค่ะ บ่งบอกว่าคุณเองจะมีโอกาสในการ หาช่องทางในการทำงานทำเงินใหม่ๆ บางคนอาจจะมีอาชีพเสริมเพิ่มเติมนะคะ Seven of Pentacles ขึ้นมานะคะ อยากให้คุณเชื่อว่าสิ่งที่คุณทำมันไม่สูญเปล่าค่ะ มันกำลังจะออกดอกออกผลนะคะ มีโอกาสมีความหวังครั้งใหม่เกิดขึ้นได้นะคะ อะไรที่ทำไว้ก่อนหน้านี้ค่ะ จะเริ่มเห็นผลชัดนะคะ ถ้าการลงมือลงแรงทำของคุณ ถ้าก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่าผลลัพธ์หรือว่าตอนนี้รู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ได้ผลเลยอะไรเงี้ยนะคะแต่อยากให้เชื่อว่าสิ่งที่คุณทำอะค่ะ มันแบบมีโอกาสดีและมีโอกาสในการแบบเอา มันเหมือนเป็น connect the dot อะค่ะ มันมันทำวันนี้มันยังไม่ได้แต่ว่าในอนาคตอะมันเหมือนเอาไปต่อยอดกับในชีวิตตัวเองได้นะคะ King of Cup แล้วก็ The Star ขึ้นมานะคะ บ่งบอกว่าคุณจะเจอเจ้านายที่ใจดี หรือตัวคุณเองค่ะ อาจจะเป็นเจ้านายคนนั้นที่คอยช่วยเหลือ support สนับสนุนคนรอบข้างนะคะ บางคนอาจจะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งค่ะ จากเจ้านายที่เป็นคนที่ใจดี หรือว่าตัวคุณเองค่ะ ได้เป็นเลื่อนเลื่อนแบบ status ไปอีกอันนึงเนาะ The Star ก็คือมีความหวังครั้งใหม่ แต่ว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความหวังสำหรับชาวราศีกรกฎนะคะ แต่ตัวแต่แต่สิ่งที่ต้องระวังคือภายในของตัวเองแหละค่ะ เพราะอาจจะรู้สึกว่าขาดแคลน รู้สึกว่าไม่พอนะคะ ทีนี้ ถ้าถามตาลอะแต่ยังมองว่ามันยังเป็นรอบข้างมันเป็นสิ่งที่ดีแค่เราอะไม่มั่นใจในตัวเองให้กลับไปลองเขียนก็ได้ค่ะว่าเออที่ผ่านมาเราผ่านอะไรมาบ้างอะไรเงี้ยค่ะคุณจะเห็นเลยว่าค่ะว่าคุณอะผ่านอะไรได้มาเยอะแยะแล้วก็จะเอาเรียกความมั่นใจของตัวเองกลับมาได้ขอให้ลงมือทำนะคะเดือนนี้มีคน support คุณเยอะแยะเลยค่ะถัดไปนะคะในเรื่องของเอ่อการเงินนะคะเดือนนี้แต่รู้สึกว่าจริงๆอะมีคนช่วยเหลือคุณเยอะหรือว่าเงินมันก็ไม่ถึงขั้นนั้นอะไม่ถึงขั้นแบบไม่ถึงขั้นแย่แต่ว่าตัวของ Five of Pentacles เองอ่ะคุณเองอาจจะไม่กล้าใช้เงินก็ได้ค่ะมันเหมือนเงินเข้ามาแต่ว่าไม่กล้าใช้หรือว่าในอีกมุมนึงค่ะอาจจะรู้สึกว่ามันยังขาดทุนอยู่รู้สึกว่ายังต้องทำอะไรเพิ่มเติมอยู่อะค่ะมันเลยเป็นภาวะที่ตัวคุณเองอะค่ะอาจจะมีโอกาสในการหาเงินเพิ่มเติมเนาะหาช่องทางในการทำเงินใหม่ๆนะคะแล้วก็มีความหวังครั้งใหม่ในเรื่องของการเงินได้ค่ะในมุมของความรักนะคะ คนโสดเนี่ยหนึ่งก็คือยังแบบว่าไม่มั่นใจในตัวเองค่ะแต่ถามว่ามีคนโอกาสเข้ามาไหมมีนะมีโอกาสที่จะมีคู่ที่ดีเข้ามาได้ค่ะเขาคนนั้นอาจจะเป็นคนธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกหรือว่าธาตุดินพฤษภกันมังกรนะคะเข้ามานะคะในความสัมพันธ์นี้นะคะถัดไปนะคะในคุณที่มีคู่ค่ะเดือนนี้อ่ะจริงๆอ่ะคู่ของคุณดีนะคะแต่คุณเองอาจจะมีความน้อยอกน้อยใจหรือว่ามีความระแวงสงสัยกันค่ะขอให้เปิดใจคุยกันมอบคุณค่าที่ดีให้กับกันนะคะมันก็จะทำให้ปรับความเข้าใจแล้วกลับมารักกันได้ดีค่ะแต่รู้สึกว่าความรักมันยังไปในทางที่ดีมากๆนะคะหาเวลาเนี่ยเหมือนกับลองไปลองคิดถึงวันดีๆที่ผ่านมาร่วมกันนะคะลองเอ่อไปหากิจกรรมทำร่วมกันนะคะบางคนเนี่ยอาจจะหาทำทำอาชีพเสริมและทำร่วมกันนะคะมันก็จะเป็นการเอ่อทำให้ energy ของความรักของคุณดีขึ้นได้ถัดไปนะคะในเรื่องของการงานการเงินความรักนะคะในมุมของสุขภาพนะคะเดือนนี้ระวังเรื่องของการทานอาหารให้มันแบบว่า ตรงตามหลักโภชนาการหรือในอีกมุมนึงค่ะเป็นลักษณะของการการทำแบบเรื่องของโรคกระเพาะนะคะเรื่องของการทานอาหารไม่ตรงเวลานะคะความเครียดวิตกกังวลนะคะเรื่องปวดหัวไมเกรนต่างๆเนาะพยายามปรับ balance ของร่างกายค่ะปรับสมดุลให้กับตัวเองนะคะระวังเรื่องของช่องท้องนะคะหรือว่าเป็นเรื่องของฮอร์โมนต่างๆนะคะปรับตรงด้านนี้นะคะปรับสมดุลของตัวเองก็จะทำให้เอ่อ energy ของคุณดีขึ้นได้นะคะถัดไปเรื่องของการทำบุญค่ะเดือนนี้แนะนำเป็นการทำบุญให้กับคนยากไร้การให้โอกาสนะคะหรือว่าทำบุญด้วยของคู่นะคะก็จะเป็นการเสริมบุญให้กับคุณได้ค่ะแต่อย่างที่บอกนะคะว่าการทำบุญเนี่ยจริงๆแล้วทำบุญเท่าไหร่ทำบุญที่ไหนทำบุญอย่างไรค่ะมันได้หมดเลยขอให้เราทำบุญด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทำตามกำลังศรัทธาตามหลักศาสนาของแต่ละคนได้เลยแล้วก็อย่าลืมที่จะทำบุญกับพ่อแม่บุพการีคนที่เลี้ยงดูคุณมาด้วยนะคะขอบคุณสำหรับการรับชมแล้วก็ติดตามกันค่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลูกตาลนะคะสุดท้ายนี้ลูกตาลอยากให้ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในความดีค่ะขอให้บุญรักษาเทวดาคุ้มครองไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าศีลเสมอแล้วเจอกันสวัสดีค่ะ